พี่น้อง ข้อยขออนุญาตเว้าเรื่องเอ๋มิราอีกจักรอบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ อันนี้ ทางครูไพบูลย์ อดีตสามีเอ๋มิราเนาะ ออกมาโพสต์ว่าต้องกราบขอบพระคุณแม่ของเอ๋มิรา คือตอนนี้ได้แบบ ได้ยินยอมความกันแล้วจากกรณีที่เคยฟ้องร้องกันเรื่องของการพรากผู้เยาว์ และตอนนี้ได้ยินยอม หมายความว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอิหยังเกาะ ยอมความกันแล้ว คือโดยครูไพบูลย์จ่ายให้ 800,000 คุณแม่ก็ยอมบ่ติดความ ไม่ติดใจเอาความใดๆ บาดนี้พี่น้องเอ้ย ครูไพบูลย์โพสต์ไปจั่งซั้น อาจารย์ประจักษ์ชัยก็โพสต์มาเลยพี่น้อง อาจารย์ประจักษ์ชัยก็เลยโพสต์แบบ แล้วก็ไลฟ์สดเว้าถึงกรณีของเอ๋มิราว่า เอ๋มิราเนี่ยตั้งแต่มีปัญหากับครูไพบูลย์เนี่ย ก็มาขอความช่วยเหลือกับ อ.ประจักษ์ชัย อ.ประจักษ์ชัยก็ซอยเหลือ จนถึงขั้นมีเรื่องราวฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันกับครูไพบูลย์ โดยอาจารย์ประจักษ์ชัยเสียเงิน 2 ล้านให้กับครูไพบูลย์ และก็ต้องไปขัดส้วม เว้าง่ายๆซะ แพ้คดีเขาแหม หมิ่นประมาทเขาแหม ต้องไปขัดส้วมเป็นนั่น ให้ทำโทษแหม ลาวก็เลยโพสต์ว่า โอ๊ย กูอุตส่าห์ไปขัดส้วมให้ สุดท้ายแบบ ไม่เห็นหัวกูอะแหม ไม่เห็นตอนต่อสู้กันน่ะ กูช่วยแทบตาย สุดท้ายไปจูบปากกันจ่อย พอมีทนายคนใหม่ แล้วลาวก็เลยออกมาไลฟ์สดประมาณว่า เอ๋มิราไปอยู่บ้านกับทนายเก่ง 3 ปี ทนายเก่งก็ดูแลมาตลอด พอมีคนใหม่เข้ามา เอ๋มิราก็เห็นคนใหม่ดีกว่า หรือประมาณว่าผิดใจกันเรื่องเดียว ความดีทั้งหมดที่ทำมาก็หายไปเลย คือเดือดมากพี่น้อง เว้าง่ายเดือดมาก อาจารย์ประจักษ์ชัยอะบอกว่าต่อไปนี่กูบ่เอาไผอีกแล้ว กูสิบ่เฮ็ดกับผู้ใดอีกแล้ว กูสิฮักตัวเจ้าของ ประมาณนั้นล่ะ บาดนี้เอ๋มิราก็เลยออกมาโพสต์ว่า ขอโทษด้วยที่เฮ็ดให้อาจารย์ประจักษ์ชัยเข้าใจผิด นี่หยัง คือมาโพสต์ขอโทษแหละพี่น้อง แต่มันก็เป็นเรื่องราวที่แบบ โอ้โห ข้อยบอกช่วงนี้เอ๋มิรานี่แบบกำลังพีคเนาะ กำลังขึ้นเนาะ คิดว่าคนก็ฮู้จักลาวหลายขึ้นแหละ เรื่องราวต่างๆ นี่ โอ้โห แบบ มันคือจั่งแบบมหากาพย์ซับซ้อนแหม สิจบก็บ่จบ สิจบก็บ่จบแหม โอ้ย หมู่เจ้าได้เบิ่งบ่ ผู้ใดได้เบิ่งคอมเมนต์มาแหน่ เรื่องราวนี่เป็นจั่งใด ข้อยละ